โดนทีเดียว โดนทีเดียวมันได้ไปอยู่ที่โพไซดอนโดนทีเดียวมันได้ไปอยู่ที่เลบานอนโดนทีเดียวมันได้ไปอยู่อเมซอนนี่แค่โดนทีเดียวผมกลับมาอยู่กับโพไซดอน โดนทีเดียวผมได้ไปอยู่ที่ แอล เอ โดนทีเดียวผมได้ไปอยู่กับนอร์เวย์เมาแทบตายผมได้ไปอยู่กับบอมเบย์เมาแล้วตายผมได้ไปอยู่ที่บอมเบย์เมาก็เมาทุกคนไม่ว่าจะเป็นอาจงอาจารย์และนี่ก็เมาก็เมาทุกคนไม่ว่าจะเป็นในพงในพลานเมาก็เมาทุกคนไม่ว่าจะระดับโคบงโคบาลนะแล้วก็เมาก็เมาทุกคนแล้วต้องไปอยู่กับยมพบาลเมาทิมทีแล้วก็อยู่ที่บางพลีเข้าวัดและเข้าว่าก็อย่าไปดูอยู่ตรงเจดีย์เมาทุกทีถ้ามึงไปอยู่สุพรรณบุรีเมาแล้วตายก็ต้องไปดูที่ปัตตานี ไปเซ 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 ดูดบุญเดินเซ โอละเฮโอละชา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 ดูดบุญเดินเซแล้วก็โอละเฮโอละชาชาชา นานนานเจอกันที นานนานเจอกันทีเสียงเพลงเพราะดีเพราะว่ามีกัญชา